อุ้ย
บอกกูไม่ได้วาง
อุ้ย อุ้ย
ลืมอะไรเนี่ยมึง
บอกไปสามสี่รอบแล้วไปเล่นกับพ่อมึงอะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยฮะ
นั่น
มึงอะตัวยุตัวยืมมือฆ่า
ใจแล้วน้อง
ไอไอตัวนี้ตัวเฮี้ยเลยนะปากบอกไม่เอาแต่ดึงไม่หยุด
ไอ้ฟ้าอ้าว ไอ้ฟ้าเปิดสิกับผมเองนะ
ไม่รู้เสมอกลางหนึ่งหนึ่ง
ฟ้า
ไป
เป็นไรเนี่ย
มีความสุขมั้ง
เออ
ไอ้กูเล่นมึงกูยังไม่เล่นหักขนาดนี้นะเฟรมกูบอกเลยกูแค่กูแค่ขุดบล็อกออกนะกูบอกเลย
เอาไม่แต่ว่าพี่ไม่ได้ทำนะไปดูย้อนดูดิไปย้อนดูดิ
กูไปดูร้านบ้านกูบ้านกูก็ระบึ้มไปแล้วนะ
อ๋อนะมันบ้านมึงกูกูไม่ได้ยุ่งนี่
กูก็ไม่
เอาอะไรไปเกี่ยว
ไม่รู้บ้านใครมันนี่กูก็ไม่
ไม่ตอนแรก
ตาพี่ตากล่องตรงนี้กล่องตรงนี้กล่องหนังสัตว์พี่
เออแป๊บนึงแป๊บนึงพี่ฟังมันก่อนไอ้ของช่างมันเถอะพี่อยากฟังมัน
กูบอกแล้วกูไม่ได้ทำ
เออ
อุ้ย
เขาห้ามแล้ว ไม่เกี่ยวนะ
หัวก็กลมตัวก็กลมแต่นิสัยเสือกเหลี่ยม
อุ้ย
กูห้ามหมดแล้วเว้ยแต่เหมือนไม่มีใครฟังกูอ่ะ
อุ้ย
มึงอะตัวดีเลยเฮีย
ด่ามันด่าเราพี่
ไม่รู้นะถ้าของเติมกูหายเอามาคืนด้วยไอ้เฮียกูบอกเลย
เออ
ไม่แต่มึงไปดูก่อนว่าใครว่าใครเป็นคนระเบิดบ้านมึงไงฟ้าหายหมดเลยนะ
ไม่ ฟังนะคือตอนแรกอ่ะผมอยู่ไอดิสแล้วพี่เฟรมมันเข้ามาอยู่ดีเข้ามาโวยวายลั่นเลยมึงพังบ้านกูทำเหี้ยอะไรไอ้สัตว์กูเล่น airdrop ผมว่าอะไรกูไปพังตอนไหนกูยังไม่ได้เข้าเลย
อ่ะแล้วแล้วบ้านกูระเบิดมึงเป็นคนวางกูก็ไม่รู้ไงกูก็เลยไม่ได้ยุ่งอะไรก็ถาม
ไม่กูบอกแล้วกูไม่รู้
เฮ้ยกู
บอกกูไม่ได้วาง
อุ้ย
มึงเป็นคนวาง
คล้ายวันเกิดพี่
วางก็เหี้ยอะไรควาย
มึงลืมอะไรนี่มึงลืมอะไรเนี่ยมึง
บอกไปสามสี่รอบแล้วกูบอกไปสามสี่รอบแล้วมึงถามกูใน airdrop กูบอกกูไม่ได้วาง
อุ้ยอุ้ย
กูไม่รู้หรอกไอ้เหี้ย
หนึ่งหนึ่งเอาไหมของตกเลยเอาไหมตายของตกไม่วางเอาไหม
โอ้ยตัวหวยไอ้เหี้ยของกูสู้มันไม่ได้
โอ้โหฟ้ามึงดูดิอโลนหมดอ่ะโต๊ะชาร์จมึงอ่ะ
ไอ้เหี้ย ไปเล่นงี้ไปเล่นไปเล่นกับพ่อมึงอ่ะ
เอาไงเนี่ยเฟรม
มึงมึงอ่ะมึงอ่ะเคลียร์เลยเพื่อน
มึงเถียงกันอ่ะเอาได้มึงสองตัวกระจอกคู่อ่ะ
อะไรเปียก
ไอ้นี่มาเบียวอะไรเนี่ย
เออเบียวอะไรไปไปไป
อ่ะ
ไปก่อนเลย
อ้าว
ก็โทษทีเปียกเดี๋ยวพี่ปลด
ฟ้าเข้ามาดี
หัวก็โกนอโลนได้ไงพี่ตักครับ
ฟ้า
เอฟ ซี ครับเฮ
ฟ้า
แล้ว
อะไรเขาอยู่
จิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วเลย
ไม่ได้ทำอะไรนะ
เออ เพราะว่ากล่องทุกกล่องมันก็ยังอยู่เหมือนเดิมกล่องชื่อก็ไม่ระเบิดอะไรเลย
โห พี่เก็บของเติมมาให้อยู่นะกับหัวใจแห่งท้องทะเลกับ เศษออกโค
กลับเลยนะ
เศษออกโค
คืออะไรวะ
ไม่รู้ตอนเนี้ยไม่รู้อะไรแล้ว
ไม่แล้วกล่องกล่องมันที่ยังไม่ได้เบิดอะมันมีคนพูดนะบอกว่าให้มันระเบิดให้หมดอะแต่พี่ก็บอกว่าอย่าไปเลยมันไม่มีอะไรหรอก
คอนเทนต์คอนเทนต์นะเขาพูดคอนเทนต์
ไม่แต่แต่เมื่อกี้ก่อนกูเข้ามากูนั่งดูอยู่กูเห็นมึงกดนะ
แต่เขาไม่คิดระเบิดจริง
โอ้ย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 
แล้วกู คนกดฟ้า
โอ้ย
แค่เดินมาข้างกู
เอออย่างนี้ไอ้ฟ้ามึงไปย้อนดูว่าใครเป็นคนกด
เออคนอื่น
กูกูเป็นคนแค่แบบว่าแค่ทำหน้าที่
โอ้ย
คือซึ่งกูไม่ท่าทำมาลีนุ่นทำไอ้ตาทำนุ่น
อุ้ย โอ้โห
คนอื่นอ่ะเขาพูดเขาพูดคอนเทนต์ไว้ไอ้นี่ทำไม่รู้เรื่อง
อ้าวกูผิดอีก
ถูกไหม
กูกูกลายเป็นคนผิดอีกกูงงเลย
ผิดเลยแหละ
และไอ้ซึ่งสีชมพู
เขาพูดสนุก
กูก็ไม่รู้หรอกว่าหาจากไหนอ่ะไอ้เหี้ยมีแต่พวกไอ้ตาไอ้ดุยนุ่นหาเจอนุ่นพี่ก็พี่ก็ไม่เคยลงมังกรมังกรเลยแหละ
นี่
ไม่ดูนะเขาพูดกันคอนเทนต์นะพี่พี่ตา
เวลาใครทำอะไรอะกูจำ
อุ้ย
บอกเลย
เมื่อกี้กูไปเคลียร์โปรเทคแอดกันใหม่แล้วปลอดภัย
ดูดิ
ไอ้สำนักสงฆ์อะกูบอกให้นะมึงไม่ได้ซวยธรรมดาถ้ามึงพลาดแอนนะพี่ตากูบอกเลยว่าโคตรซวยเลยแหละ
อ้าวไอ้เหี้ย
ไม่กูแอดได้เพราะกูไม่ได้เป็นคนทำไง
ไม่แล้วไหนบอกว่าไหนบอกว่าจะไอ้ฟ้าไปอยู่ด้วยไงตามทำไมมึงทำเงี้ย
อะไรใครทำ
อ๋อนี่เป็นคน
ไอ้ฟ้ามึงฟังพี่นะมึงฟังพี่ไก่ภูมินะพี่ยอมรับว่าพี่แค่วางแต่ว่าพี่ไม่ได้เป็นคนกดระเบิดไอ้เฟรมบอกว่า
ก็ไม่ตก
ไอ้เฟรมบอกว่า
ดังจัง
เดี๋ยวกูเองเพื่อนรีบรีบเลยรีบรีบเลยเดี๋ยวกูเองมาต้องเจอคนอย่างกูกูเนี่ยคนจริง
โอ้โห
ถูก
จำ
ไม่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 พี่ตะพี่
ครับ
พี่พูดพี่คิดว่าพวกผมโง่เหรอ
ฮะ
นั่น
พี่คิดว่าพวกผมโง่เหรอมึงอ่ะตัวยุตัวยืมมือข้าเลยกูจะบอกให้
ลานใจแล้วน้อง
อ้าวแต่สุดท้ายเอาก่อนอ่าแต่แต่พี่ไม่ได้กูพี่เอาออกให้น้องได้นะพี่ทำแต่ว่าพี่เอาออกให้น้องได้นะไอ้ตรงนั้นอ่ะ
ตาเขาเอาคอน
แล้วมึงว่าพี่ทำจริงเหรอตรงนั้นอ่ะเออ
ถ้าเอาคอนเทนต์ถ้าเอาแค่คอนเทนต์มึงสร้างคืนให้กูด้วยเอาของมาคืนให้ครบด้วยมึงสร้างตอนนี้เลย
ด่า
มึงแก้ตอนนี้เลย
เอาดิไอ้ฟ้าดูว่ามันเปิดกล่องไม่หยุดเลยอ่ะฟ้ามึงดูดิ
เอาแล้วโอ้สรุปกูผิด
พี่โคตรเยอะ
เอา
ร้านพี่โคตรเยอะ
โอ้โหสรุปกูผิด
กูกูกูไม่ได้ทำอะไรเลยนะกูกูแค่มายุคอนเทนต์เฉย
ๆโอ้โหไอ้ฟ้าสรุปพี่ผิดใช่ไหมนี่
พี่ตะวางพี่เฟรมระเบิดกูแค่
เฮ้ย
มาเสี่ยม
กูบอกกูไม่ได้ทำอะไรเลยไอ้ตารับดิ
กูแค่
ไอ้ตาดำไม่เก็บอยู่ใหญ่เลยน่ะ
ไอ้ฟ้าสรุปพี่ผิดใช่ไหมนี่เออพี่ผิดไหนก็ได้เออพี่พี่มันทำเอง
ไม่ไม่คนคนผิดก็ชอบพูดอย่างนี้เหรอฟ้าแบบว่าพูดแบบเหมือนเหมือนพูดเหมือนเอาหน้าตัวเองอะเนาะ
ให้มึงไม่ต้องเถียงกันหรอกมึงมึงก็ทั้งหมดอะทั้งหมดอะพวกมึงอะ
ไม่เกี่ยวนะไม่ทำอะไรเลยกูห้ามแล้ว
ผมรับดิ
ยังเอาอีกเหรอผมไม่ได้อยู่แล้ว
อุ้ยเอ้ยตารับดิตากลับบ้านเถอะ
ผมสำนึกผิดแล้ว
เออกลับบ้านเถอะ
ไอ้บ้านไอ้ที่มีกุมารยืนยืนอยู่ตรงบ้านอ่ะหลังนั้นพี่ก็ระวังสร้างมาเยอะด้วยนี่
ไหนพี่เฟรมชื่ออะไรวะ
พี่เฟรมพี่เฟรมเก้าสิบอยู่บ้านมันอยู่เนี่ยมึงมาเคลียร์เลยไล่ฟ้าเข้าเกมมายังเนี่ย
ทำไม่ได้ติดคิว
ไม่ฟ้าฟังพี่นะฟ้าย้อนดู พี่วางจริงแต่พี่ไม่ได้กดสาพี่สามารถดึงถอนออกตรงนั้นให้เราได้แค่วางไอ้นี้ไอ้แค่วางไอ้นั้นบล็อกแล้วก็ถอนออก
กูเล้าจริงแต่กูไม่ได้ทำอะไรเลย
อ่าแต่ใครเป็นคนกดภูมิบอกไป
พี่เฟรม
แล้วก็พูดอีกพี่เฟรมพูดว่าอะไร
ว่าเดี๋ยวกูเองเดี๋ยวกูเอง
อ่า
ใช่ก็กูก็ถามอยู่ไงว่าสนุกไหมกูก็ถามอยู่ไงสนุกไหม
ไม่ตอนแรกอะพูดเอาเป็นคอนเทนต์กัน
ถูกเนาะพี่ตาคงไม่ทำระเบิดจริงหรอกรู้ว่าสร้างมาเหนื่อย กูกูรู้จักพี่มารีมาเขาไม่มานั่งพังบ้านคนอื่นหรอกไม่เหมือนบางคนนี่อ่ะ
แล้วกูอยากรู้ใครใครระเบิดบ้านพี่เฟรมตอนแรกอ่ะ
เออมึงเคลียร์ดิมึงเคลียร์ดิมึงเคลียร์ดิ
อันนี้กูไม่รู้นะ
ก็โจทย์กัน
ไม่รู้นะ
ไอ้สันดานนี้นิสัยแบบนี้
โปรเทคก็ไม่ได้อยู่นะกูไม่เกี่ยวเลยอันนี้
ไอ้ตาแหละ
อะไรกูจะมาระเบิดได้ยังไงมันก็ดู stream กูซีกู stream มากูก็เพิ่งมากูก็มากูก็งงว่าบ้านมันเป็นอย่างนี้ได้ไงกูก็เลยถาม
บอกให้เลยแหละไอ้สำนักสงฆ์อะ ก็ไหนพลาดแบบตายใจอะ ตื่นมางงอะ งงจริงนะพี่ตาผมบอกให้
ไม่เริ่มแรกอ่ะพี่ก็ไม่อยากทำจริงหรอกเพราะบ้านหลังนั้นมันก็ไม่เท่าไหร่ไงฟ้าเข้าใจไหม
เห็นไหมล่ะ
เออแต่พี่วางอ่ะอันนั้นยอมแล้ววางเป็นคอนเทนต์พี่เอาออกให้ฟ้าได้
คนอื่นระเบิดแต่
กูไม่ทำจริงหรอก
ไม่ไม่ไม่ได้อยากทำจริงแต่ทำไปแล้วนะ
อ้าวแต่เขาไม่ได้เป็นคนกดระเบิดนะ
โล้นนกสองหัวโล้นลิ้นสอง
อะไรนะ
ฟ้าเข้าได้ยัง
กำลังเข้าพี่
มันตบมันตบหัวรูปหลังอะเป็นกูอะ เอาฮาไปพี่เฟรม
ไม่พี่ไม่ได้เป็นคนแบบนั้น
ไอ้ฟ้าไอ้ฟ้ามึงอยากดูย้อนหลังไหมกูจะเปิดให้มึงดูมึงอยากดูย้อนหลังไหม
โอ้ยตาเพื่อนมึงมันเป็นอย่างนี้ตลอดทำเหี้ยอะไรก็เก็บย้อนหลังตลอดแล้วย้อนหลังกูจะบอกให้นะแม่งมีแต่ช็อตที่แบบว่าเอ้ยกูไม่ได้ทำนะกูไม่ได้ทำกูงงอ่ะฟิล์มงงอ่ะยกงงยกงงไปหมดแล้วคนดู
ไม่นึกถึงใจคนไม่พี่เฟรมเวลาเล่นอะไรแบบเนี้ย เนาะพี่ตา ไอ้ตอนทำสนุกดีเป็นไงล่ะมึง
ฟ้าพี่ขอเอาปลาไปขายได้ไหมฟ้า
โอ้โหชัดเลยชัดเลย
อะไรไอ้นี่ขอครับ
อยากบอกมึงว่า
เห็นไหมล่ะ
หัวก่อโลกอโลนได้ไงไว้คำคมบอ
ไอ้ฟ้าเขายัง
ถามแม่น้องดูอ่ะ
ฟังกูนะไอ้ฟ้าไอ้คนที่บอกไม่ทำอ่ะตัวเหี้ยเลยแต่ไม่ได้ว่าใครนะ
เออ
ไอ้ฟ้ากูเห็นหมดทุกอย่างฟ้ามึงรู้อยู่นะว่าใครเป็นคนทำ
ไอ้เนี่ยตัว
กูกูอยู่ข้างมึงเองน้องเดี๋ยวเดี๋ยวกูอยู่ข้างมึงน้องโอเคปะ
นั่น
เอาง่าย
มีแต่กูนี่แหละที่อยู่ข้างมึงไว้น้องเลิฟ
ไอ ตัวเนี้ยตัวสุดยอดขนพี่ขนน้องมาเก็บของในบ้านมึงอ่ะไอตัวเนี้ยวิ่งไล่เช็คทุกกล่อง
ใครวะ
นี่นี่นี่
อ๋อไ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 อตัวนี้ตัวเหี้ยเลยนะปากบอกไม่เอาแต่ดึงไม่หยุดไอตัวนี้ตัวเหี้ยเลยนะ
ไอ้นี่
ไอตัวนี้ตัวเหี้ยเลยนะสุดยอดคนเลยนะตัวเหี้ยที่สุดเลยนะ
ยอด
ฮะ
แต่กูไม่ได้หมายถึงใครนะกูบอกก่อน
เคลียร์เคลียร์กันเองเลยเคลียร์กันเองเลย
ปากบอกไม่เอาแต่มือดึงไม่หยุดอ่ะไอตัวเนี้ยตัวเหี้ยเลย
ถูก
ตัวเหี้ยที่สุดเลย
แล้วแล้วแล้วบอกว่าจะดูย้อนหลังนะแต่ย้อนหลังตอนดึงไม่มีนะงงงงเหมือนกัน เก็บแต่ตอนอื่นไว้อะแต่ตอนดึงของไม่มีหรอก นางยิ้ม
อะไรยิ้มอะไร
อีห่าก็อยู่ไม่หยุดเดี๋ยวมึงเจอ
ไขสื่อนะเราอะโหล
โอ้โหลุยห่ามันก็ยุไม่หยุดเดี๋ยวเจอมีโลดันบีสอง
เอ้ยเอ้ย
เอ้ยแม่งมีแต่คนเลวนะ
คิงมาไอตา
กูแค่ยุเว้ยแต่กูไม่ได้เป็นคนลงมือ
มันไปแล้วนะฟ้าฟ้ามันไปแล้วนะเอาจริงเรื่องพวกนี้มึงมันไม่ได้ผิดกฎอะไรนะฟ้า มันขึ้นอยู่กับสันดานคนนะมึงต้องตามเอาเองนะฟ้องแอดมินไม่ได้นะบอกก่อนนะ
ไอ้ฟ้าอยู่ไหมเนี่ย
ผมเข้าใจมันไม่มีกฎผมเข้าใจพี่
เฮ้ยพี่มันรู้พี่บูมมันรับมันรู้ผมสามหนึ่งอ่ะ
ไม่มีกฎใช่ปะล่ะ
มันกัดฟันนะ
ไอ้ฟ้าไอ้ฟ้า
พี่ได้ยินไหมล่ะ
ฟ้า มึงดูมึงไปย้อนดูพี่วางก็จริงแต่พี่แก้ออกให้ได้แต่พี่ไม่ได้เป็นคนกดนะลองไปดู แล้วคนที่พูดว่าเดี๋ยวกูเองเดี๋ยวกูเองมันมีมึงว่ากูกล้าไหมมันมี
User was moved out of your channel.
เอา
User was moved
ได้ยินไหมนี่
out of your channel.
อันนี้มูมาคุยสองคนแล้วนี่คนอื่นเขาปิดไมค์หนีกันหมดเลยนะ เห็นไหมไอ้ง่วงก็ปิดไมค์ มีแต่คนปิดไมค์อ่านี่เดี๋ยวกูหาหลักฐานให้ นี่ ไอ้ทีม
User was moved to your channel. User was moved to
ทีมทอมมี่
ครับครับเฮียพี่
อ่ามึงมึงบอกไปที่ใครเป็นคนกด
พี่เฟรมพี่
พี่เฟรม
เห็นไหม
ตอนแรกผมรู้ที่บอกว่าหาบ้านพี่สายฟ้าคือพี่มันรู้ว่าพี่มาเรียหาคอนเทนต์อ่า
อ่าเห็นไหม
ไม่แล้ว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 กูอยากรู้ใครเป็นคนแอดเข้าโพกูอยากรู้
พี่ ตาเรียกพี่ คิงให้หน่อย
มันมีมันไม่
ปากแก้ให้
ก็ฟ้าแอร์พี่เข้าโพลอยู่แล้วไอไอไอเฟรมมันมันมีโพลเองอยู่แล้ว
User joined your channel.
ฮัลโหลฟ้ามาเข้ามายังอ่ะ
เอามาแล้ว
ยังโกรธไหมเนี่ยน้อง
ฟ้า แล้วมึงเข้ามาแล้วมึงอยู่ไหนแล้วเมื่อไหร่จะมาบ้านนะโอ้
ฟ้าเองโกรธไหมเนี่ย
เออเอ็งโกรธไหมนี่เอางี้เอางี้
ฟ้าเองโกรธไหมเนี่ยน้อง
ก็ซ่อมให้กูว่า
มารีมึงก็ทำให้มันดี
โอ้โหยกกูไม่ได้เป็นคนโกรธมึงก็ทำดี
มึงเป็นคนทำมึงก็ทำดี
โอ้โหไอไอฟ้ามันไม่ชอบคนโกหกนะกูบอกก่อน
ฟ้ามึงรับดิฟ้ารับดิ
ไอฟ้ามันไม่ชอบคนโกหกนะ
อ้าวกูจะรู้บ่ล่ะไอ้เหี้ยเออไปมึงเคลียร์เลยมึงเคลียร์เลยไอ้สัตว์มึงเคลียร์เลย
ไอฟ้ามันก็ไอฟ้ามันรู้ไอฟ้าอ่ะพี่ได้ทำพี่ได้กดไหมฟ้า ฟ้า
ท้ายพี่ไม่สุดท้ายพี่ก็เป็นคนวางพี่ตา
อ่ะพี่วางพี่แก้ออกให้ได้แต่พี่ได้กดไหมล่ะ
เออ
เนี่ยเห็นไหมมึงรู้ดิอย่างใน stream เนี่ยพี่กดออกได้แบบไม่ให้มันระเบิดอย่างเงี้ย แก้ออกได้ให้มันไม่ระเบิดอย่างเงี้ย แบบเมื่อกี้น่ะ พี่ทำได้ แต่พี่ไม่ได้
อ้าว ไม่ ตาพี่ฟังนะพี่เฟรมมันมาระเบิดบ้านพี่นะวางระเบิดวางชั้นล่างกระจุยเลย
โอ้ไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะครับ
มันเพิ่งวางเมื่อกี้
กูออกเกมมาแล้วครับ
กูมีคลิปกูมีคลิปกูมีคลิป
โอ
เอามาไหนดูไหน้ดูไหนดูไหนดู
กูผิดอีกแล้วกูผิดอีกแล้ว
กูมีคลิปกูมีคลิป
ไหนดูไหนดู
กูมีคลิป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 
กูผิดอีกแล้ว เอ้ย กูเห็นไอ้ฟ้าซอยบ้านกูใหญ่เลยนะเมื่อกี้
ไหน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 
เออกูผิดอีกแล้วกูผิดอีกแล้ว
กูมีคลิปกูบอกเลยกูมีคลิป
โอ้โห
เออมีคลิปก็เปิดเลยครับฟ้ากูออกเกมมาแล้วครับกูดูชื่อกูด้วยครับ
โอ้โห โอ้ โหใครระเบิด
มีคลิปกูมีคลิปกู
น้อง
วะ
มีคลิปกูมีคลิป
โอ
ไหนไหนฟ้าส่ง้มาดิน้องส่งมาดิ
คลิปเดี๋ยวส่งให้ดูเดี๋ยวเปิดให้ดูโอเวอร์เลยไปละ
โอ้ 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 โอ้โห โอ้ไอ้ได
ไม่ใช่กูแล้วล่ะ
้
มันมีคนทำอยู่มีฟ้าซอยฟ้าซอยบ้านอยู่อ่ะไอ้ฟ้าซอยอยู่อ่ะกูเห็นไอ้ฟ้าซอยอยู่อ่ะ
โอ้โห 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 โอ้โห
ต่อยเฮียอะไรมึงอะวะ
โอ้โห
โอ้โหเพื่อนมึงดูดิมันโทษกูเหรอกูเห็นไอ้ฟ้าเลยนะ
โอ้โห มันเอากูเละเลย
ฝากสำนักส่งธรรมกาย
โอ้โห
โอ้ยเฮียกูยังไม่ทำอะไร
หน่อยนะ ฟ้า
โอ้
เลย
ขอแบบ
โห
ไอ้สัส
ลืมๆนะ
ไอ้เหี้ยดูดิโอ้โห
ไอ้เหี้ยความผิด
กู เอาไอ้ฟ้าออกไปแล้วด้วยนะในในโปรเทคไอ้เฟรมไอ้ยกกระทำ
เฮ้ยมึงเอาออกอะไรครับมันยังซอยบ้านกูไม่หยุดเลยครับเพื่อน แหมไอ้เหี้ย
ดูดิดูไอ้ยกไอ้ฟ้าลองตีดิมึงตีโปรเทคได้ไหม
ขอบพระคุณมากนะ พี่ตาผมมีคู่อริผมฟันมันไม่
มันตีได้ครับมันตีได้ครับ
ไม่ได้นะดูดิ
ตาย
ได้
ไม่ได้
ผมเลือดที่จะเอามา
ไม่ได้
แม่พอมึงเอาดาบตีจะตีไงฟ้า
กรอกสูตรพี่ตาไปใส่
อันนี้นะนะอันอาจารย์อาจารย์อาจารย์
อุ้ย ไอ้ฟ้าอ้าวอ้าว อ้าวไอ้ฟ้าสรุปยังไงเนี่ย
เออ
แต่เมื่อไอ้เฟรมทำ
เออเอาเอาเอาโอเคเองละ
อ่าฟ้ายังไงนี่น้องสรุป
ลาพิษไปเฮ้ยหาลาพิษขึ้นหน่อยดีกว่า
ได้
อ้าวเพื่อนดูมันทำดูมันดูมันทำ
ได
ดูมันทำกับมึงไอ้เหี้ย
้
ลาพิษไปเฮีย
ได้
คุยทำไมชอบแกล้งกันอย่างนี้วะฟ้าพี่ไม่เข้าใจเลยเว้ยฟ้า
มึงลาพีกับกูเหรอ มึงเปิดศึกครั้งนี้เองนะมึงเปิดศึกครั้งนี้เองนะ
กลับบ้านดีกว่า
กลับไปดูอะไรเหรอฟ้าไอ้ตามัน
ไปเอาคนออก
โอ้ยเฮ้ยเอ้ยบ้านกันจุยเลยว่ะ เออเฮ้ย
ไอ้ตาสรุปยังไงสรุปเราย้ายจริงไม่ย้ายจริงนี่กูถามจริง
ย้ายดิรอซ้อนเหรอ
คนละของเนี่ยอุ้ยอ้าวสมุดระเบิดเหรอ
บ้านพังขนาดนี้ สมุดไหนไม่ใช่สมุดระเบิดก็มาแปะไว้
อ๋อไอ้เหี้ย โอ้โห
เฮ้ยงอมว่ะ
แหมงอมแต่ตัวเองนั่งยิ้มจมูกบานบานวะน่ะเราอ่ะ
อะไรไม่ได้จะโอ้งอมว่ะดูดิเฮ้ยเอ้ยโดนระเบิดหมดเลยไอ้เหี้ยกูมีคลิปนะกูมีคลิปนะ
อ่ะคลิปคลิปคลิปไหนมาส่งมาดิกูถ้ากูทำจริงกูนี่ไปแล้ว
จริงจริงจริง
กูออกมากูจะพาไอ้นี่ไอ้อะไรมาตีกับน้องน้องนั่นกูเสีย
จริงได้ไอ้ฟ้าเปิดศึกกับผมเองนะคนดู
ถูก
ไม่รู้เสมอกลางหนึ่งหนึ่ง
<laughs> เฮ้ยเวลามึงโกรธมึงทำไมชอบทำจมูกบานนะเพื่อน
เออ ได้
ไอ้ที่ตัดผมมาใหม่จมูกบานจังกับเพื่อนมึงอย่าจมูกบานงั้นดิ
มันเปิดเสร็จกับผมเองนะ เฮ้ย
ไม่เล่นห้องบูชามึงก็ดีละ
ไหนห้องบูชาไหนครับ
อ๋อไอห้องไอห้อง
กูไม่ได้กูไม่ได้เป็นคนกดนะกูบอกก่อนนะกูไม่ได้เป็นคนกดนะ
โอ้โหเพื่อนแล้วมึงไม่เสียมึงไม่เสียดายเพชรเสียดายเลยเหรอที่มึงตรงเนี้ย
ไม่เสียดาย เพราะมันกาก
เว้ยจบกัน
มันจะย้ายอยู่แล้วยกบ้านอยู่ในรูเป็นรังหมอผีเนี่ยเขาบอกเนี่ย ไปดูบ้านหลังนั้นดิเกลือ
นานไอ้ฟ้ามาล้อหลอกฟ้ามาล้อหลอก